คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมากสวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างสูตรที่สามนะครับ โดยกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ดูนะครับ ถ้าท่านไหนกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดซ้ำนะ ก็ในสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกสี่ นะครับ สิบเจ็ด มกราคมปี หกสี่ ต้นปี หกสี่ เลยนะครับสถิติ สิบ งวดนะครับ เรามาดูนะครับในตัวเลขนี้เรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะ สิบเจ็ด มกราคมปี หกสี่ เดี๋ยวก็สักครู่นะครับ แป๊บนะ อ๋อ เข้าต่อเนื่องนะครับ เป็น สิบเอ็ด งวด ขออภัย แค่นี้กัน เป็น สิบเอ็ด งวดครับ เป็น สิบเอ็ด งวดครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ อ่ะ เรามาดูครับ สามแปดสี่ สามเก้าห้า สองตัวหนึ่งห้านะครับเรามาดูนะครับเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างใช่ไหม โอเค เราใช้ในส่วนของหลักร้อยหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วย ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกสองครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สามได้เจ็ดแปดศูนย์สาม นะครับเจ็ดแปดศูนย์สามเรามาดูครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกเก้าหนึ่งสอง สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับคำนวณหลักหน่วยล่างได้แปดเก้าหนึ่งสี่ นะครับแปดเก้าหนึ่งสี่เรามาดูครับ แปดเก้าหนึ่งสี่เมื่อสักครู่นี้ที่เรานะครับเลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ คำนวณหลักหน่วยล่างได้สามสี่หกเก้า สามสี่หกเก้า นะครับเราดูหนึ่งมีนาคมออกอะไร หนึ่งมีนาคมออกห้าสามแปดกับเจ็ดสาม เลขสามมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับหนึ่งมีนา หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณหลักหน่วยล่างได้เก้าศูนย์สองห้า เก้าศูนย์สองห้านะครับเรามาดู เก้าศูนย์สองห้าเรามาดูหกมีนาคม สิบหกมีนาคมออกสี่สองสอง สองตัวหนึ่งเก้าเลขเก้า มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมครับสิบหกมีนาคมหกสี่ คำนวณหลักหน่วยล่างได้ห้าหกแปดหนึ่ง ห้าหกแปดหนึ่ง นะครับ ห้าหกแปดหนึ่งเอามาดูครับ ห้าหกแปดหนึ่งนะ เราทำมาดู ห้าหกแปดหนึ่ง นะครับเลขห้าครับเข้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาหนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษายน เรามาดูกันหน่อย สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเก้า สิบหกบวกสิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งที่เป็นหก หกบวกสองที่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ห้าหกแปดหนึ่งนะครับ ต่อมาสิบหกเมษายนนะครับออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสองตัวล่างห้าหกนะครับเลขหกมาหลักหน่วยล่างนะครับเลขหกมาหลักหน่วยล่างเลขห้าก็มาด้วยนะครับแถมมา สิบหกเมษายนนะครับเรามาดู แปดกับเจ็ดบวกกันเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบหก สิบหกบวกเก้า สิบหกบวกเก้า สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสอง หก เจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้ห้าหกแปดหนึ่ง นะครับหนึ่งพฤษภาคมครับออกสองเจ็ดสอง สองตัวล่างออกหนึ่งแปด สองเจ็ดสอง สองตัวหนึ่งแปดนะครับ เลขแปดมาหลักหน่วยล่างแถมเลขหนึ่งมาหลักสิบด้วยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งพฤษภาคม หนึ่งพฤษภาคมครับเรามาดูนะครับ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองถูกต้องไหมได้บวกรวมสิบสอง สิบสองบวกเก้า สิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดได้หนึ่งสองสี่เจ็ด นะครับหนึ่งสองสี่เจ็ด นะครับหนึ่งสองสี่เจ็ดเอามาดูครับ หนึ่งสองสี่เจ็ดสิบห้าสิบหกพฤษภาคมครับเลขสี่ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็เลขหนึ่งแถมมาด้วยกลายว่ามาสองตัวล่างครบนะครับ ต่อมาสิบหกพฤษภาคมครับหกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าสองเก้าหนึ่งสี่ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าคงที่เป็นยี่สิบเก้าใช่ไหมครับใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้าได้สอง เก้าศูนย์สองห้า เก้าศูนย์สองห้าครับเรามาดู เก้าศูนย์สองห้า หนึ่งมิถุนายนครับออกสี่ห้า เลขห้ามาหลักหน่วยล่าง นะครับ ต่อมาครับ หนึ่งมิถุนายนหนึ่งมิถุนายน หกสี่ นะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ดส่วนหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ดได้หนึ่งสองสี่เจ็ดนะครับ หนึ่งสองสี่เจ็ดเรามาดู สิบหกมิถุนายน สิบหกมิถุนายนออกหกเก้าหนึ่ง แปดหกหนึ่ง สองตัวล่างออกหนึ่งเจ็ด นะครับ แปดหกหนึ่ง สองตัวหนึ่งเจ็ดนะครับเลขเจ็ด มาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่าง นะครับเลขหนึ่งแถมมาด้วยกาว่ามาสองตัวล่างอีกหลัก นะครับ ต่อมาสิบหกมิถุนายนครับ สิบหกมิถุนายนครับเราดู นะครับหลักร้อยบวกหลักสิบครับแปดบวกหก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์คงที่เป็นสิบสี่ อ่าบวกศูนย์ครับบวกศูนย์ใน อ่าในงวดของสิบหกมิถุนายนนะครับ แปดบวกหกบวกศูนย์เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามได้ยี่สิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสอง สี่เป็นห้าเป็นหกใส่หก หกบวกสามเป็นเก้าได้สามสี่ได้สาม ได้สามสี่หกเก้า นะครับ สามสี่หกเก้านะแล้วก็มาดู สามสี่หกเก้าเรามาดูสิบ สิบอ่ะ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับ ยุงเริ่มมาละสามสี่หกเก้านะครับเลขเก้าครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง นะครับต่อมาหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ออกเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดสองตัวสองเก้าถูกต้องไหม เรามาดูครับ เตรียมสีกัน หลักร้อยบวกสิบครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม ถูกต้องไหมครับคำนวณตามนะเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าครับสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสอง ยี่สิบสองใช่ไหมแล้วก็ใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสองคงที่เป็นสามเป็นสี่เป็นห้า ได้ห้า ห้า บวกอีกสามคงที่ ห้าบวกสามคงที่เป็นแปด ได้สองสามห้าแปดนะครับเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่าง นะครับ อันนี้เด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างสุดที่สามนะครับ กดติดตามด้วยอย่างที่บอกนะครับอันนี้สถิติมาครบ สิบเอ็ดงวดติดนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสุดหวยโชคดีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ